ผลอยู่ในมือนะครับในขณะการไม่เสียเวลาประกาศกันเลยว่าครับ นะครับผมจะเริ่มตำแหน่งรองนางอันดับ ประจำพุทธศักราช 2552 ผู้ได้รับตำแหน่งนี้แก่ หมายครับนางสาววรจันทร์หุ่น จากมหานครนะครับนางคำนะครับ และชื่อต่อที่ไปครับ ชื่อของไทยประจำปี 150 และแน่นอนที่ประกาศก็ของ รองอันดับหนึ่งครับซึ่งถ้านางสาวไม่สามารถภารกิจจะด้วยเหตุใดก็ตาม สาวไทยอันดับต้องปฏิบัติภารกิจทันที และ ไทย ปีพุทธศักราช 52 ได้แก่ หมายเลข 3ครับ นางสาวปีสวัสดิ์ครับ รองอันดับหนึ่งหมายเลข4สาวกอบยาสุนีนะครับ แสดงความยินดีครับ อีก3ท่านครับนางสาว สวัสดิ์นะครับลำดับต่อมานะครับผมท่านผู้หญิงนำวีรานุวัฒน์เวทีครับ การเพื่อมอบบุตรนางสาว ประ 2552จากที่เก็บมาหลายสัปดาห์ในที่สุดครับเราก็ทราบผลกันแล้วนะว่านาย ประจำปีแก่หมาย3ครับออนวิ กนกนะครับ ดังนั้นแล้วต้องขอให้ผู้เข้าทั้งด้วยครับ เอาละครับนะครับหญิงวิลาอนุวัฒน์ประธานกรรมการการจะมอบมงกุฎให้กับสาวไทยนี้ครับ แล้วเราก็ได้นางสาวคนใหม่แล้ว ต่อมานะครับเราจะขอคุณ พลหญิงครับ ลัดดาครับมงบานนะครับ ขึ้นมาสายสะพาน พลอากาศหญิง วดีนะครับทานสมาชิกสภา ใน อาชินูธรรมครับ สูงนะครับวิราวาวิรานุครับ การตัดที่สม กับ ไทยของเราเรียบร้อยแล้วครับ มานะครับมอบสายสะพลอากาศหญิงดีครับมงพิบาลรองประธาน ที่สมทบแห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ ต่อมานะ จะขอเรียนเชิญตันติ ปริณวิสุทธิ์ครับอุปมาคมเก่า อาวุธวิทยาในราชู ผู้จุลสิงห์หญิง ทาน นางสาวไทย 2505 ครับ มอบครับขอบคุณอีกครั้งครับ หญิง พอดีนะครับมงคลครับตอบคุณตา พลพจวิสุทธิ์มอบถ้วยรางวัลนางสาวไทยปีนี้นะครับผมเรียนเชิญหารบริษัทสมทจำกัดมหาชนรองดร.วิทยา นะครับขึ้นมอบให้กับนายประจำขอเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญ รองดร.วิทยาแก้วครับอ่านบริษัทออกัดมหาชน มอบช่อดอกไม้กับ นางสาวไทยประจำครับปี 2550 ช่วงต่อจากครับ ผมขอเชิญนะครับไทยปีพุทธศักราช 2505 ครับ สาววิภาดกนาทีนะครับ เพื่อให้แขกผู้ชมโชว์และสื่อมวลชนภาพกันใหม่หนึ่งขอเชิญออนวิภา ให้กับเธออีกครั้งด้วยนะครับ เอาละ